สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะค่ะวันนี้ก็วันที่ 26 เดือนพฤศจิกายนนะคะค่ะวันนี้ก็จะเอาแนวทางของรัฐบาลไทยนะคะของงวดวันที่ 1 เดือนธันวาคมลงให้เนาะ นะคะก็ เปิดมาเจอนะคะเปิดมาเจอก็หน้านี้เลยนะคะสถิติของเมื่องวดที่แล้วนะคะก็เรามาชมกันนิดหน่อยเนาะนะคะงวดนี้ก็จะนับเป็นงวดที่1นะคะเพราะว่าจากที่อาจารย์เคย ลงสถิติที่ผ่านๆมามันเคยเข้า9งวดติดนะคะแล้วก็หลุดไป2งวดแล้วอาจารย์จะไม่นับต่อนะคะก็เราจะมาเริ่มนับ1ใหม่นะคะก็นะคะ เรามาเริ่มกันเลย งวดที่แล้วนะคะของวันที่16เดือนพฤศจิกายนนะคะอาจารย์ให้เด่นไปนะคะก็คือ3แล้วก็4แล้วก็7เนาะนะคะผลที่เขาออกนะคะก็1 4 5 3 7นะคะก็1 4 5นะคะได้เด่น4เนาะ เลขเด่นของอาจารย์ก็เข้า4 4เด่นนะคะก็มีตัวจับด้วย4 5 5 4เนาะก็เข้าบนนะคะ แล้วก็เลขล่างออก3 7นะคะล่างเด่นของเรามาประกบคู่กัน3แล้วก็7นะคะ ก็ อันนี้ก็ ไม่ได้จับให้นะคะแต่เด่นเข้าทั้ง2ตัวเลยนะคะก็เขาประกบคู่กัน นะคะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะก็ติ๊กไปค่ะก็งวดที่1นะคะที่เราเริ่มนับใหม่ โอเคค่ะไงเราก็ไปดูของงวดวันที่12วันที่1เดือน12เดือนธันวาคมกันนะคะ ว่าอาจารย์จะลงอะไรให้ค่ะไปกันเลยค่ะ ค่ะก็ อันนี้ก็คือ งวดของวันที่1เดือนธันวาคมนะคะ ก็งวดนี้อาจารย์ให้เด่นนะคะก็คือ1 7แล้วก็9นะคะ ตัวเด่นตามนี้เลยนะคะตัวจับตามนี้เลยนะคะก็ถ้าถูกตาต้องใจตัวไหนนะคะก็ลองเอาไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นดูนะคะก็ถ้าไปชนกันก็ลองพิจารณาดูนะคะไม่ชักจูงไม่มัวเมาแต่อย่างใดนะคะอาจารย์ลงแนวทางให้ฟรีนะคะไม่ได้ คิดค่าใช้จ่ายเป็นอย่างใดนะคะก็อันนี้เราลงแนวทางกันให้ดูไปทุกๆงวดนะคะ เนาะก็ขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณด้วยนะคะก็อยากใช้ความรู้ความศึกษาของตัวเองนะคะมาทำเป็นประโยชน์ให้กับผู้คนอื่นด้วยนะคะจากผู้คน ที่ทำไม่เป็นเนาะก็อาจจะมองหาแนวทางอยู่นะคะก็ลองเอาไปเปรียบเทียบดูเนาะนะคะ ก็อันนี้นะคะเขาเรียกว่าเลขดวงดาวโหราศาสตร์นะคะ อาจารย์บอกไปหรือยังว่าอาจารย์เน้นตัวไหน2ตัวเด่นนะคะ ก็ พูดอีกทีแล้วกันเนาะอาจารย์กลัวว่าอาจารย์ลืมนะคะว่าจะ ลงให้หรือยังเนาะบอกหรือยังนะคะก็งวดนี้นะคะอาจารย์เน้นไปที่1กับ7เด่นนะคะ1เด่นแล้วก็7เด่นนะ ก็อาจารย์คิดว่าน่าจะนะคะน่าจะ เข้าก็ได้นะคะงวดนี้นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะก็ลองเอาไปเปรียบเทียบดูนะคะ ค่ะอันนี้เรียกว่าเลขดวงดาวโหราศาสตร์นะคะดูจากดวงดาวนะคะ เป็นโหราศาสตร์โบราณโบราณนะคะเป็นศาสตร์โบราณโบราณ นะคะอันนี้อาจารย์ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะก็ ใช้วิจารณญาณกันด้วยเนาะนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะกด Subscribe กด Follow เอาไว้นะคะเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยเนาะนะคะก็กดแชร์ให้คนอื่นเขาได้ก็ดีนะคะ นะคะช่องที่ติดตามของอาจารย์นะคะบ้านฟ้าก็อาจารย์เมย์ UK นะคะช่อง TT ตตนะคะ MAY นะคะตัวขีดตรงกลางแล้วก็ อาจารย์เมย์ UK นะคะคนทำหวย นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะก็บ้านแดงของอาจารย์จะแปะลิงก์ไว้ตรงที่หน้าโปรไฟล์ทุกๆช่องทางนะคะที่อาจารย์บอกมานะคะก็ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะเข้าไปดูสถิติตั้งแต่ที่อาจารย์ทำมาแรกๆเลยแล้วก็มาถึงปัจจุบันนี้ทุกคนสามารถกดที่ตรงลิงก์นะคะตรงหน้าโปรไฟล์ของอาจารย์นะคะแล้วเขาจะลิงก์ไปหากันได้เนาะโอเคค่ะยังไงก็งวดนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ